จากวิดีโอตอนที่แล้วนะคะ นักศึกษาสามารถสร้าง individual demand ของสินค้าอาหารได้โดยใช้เส้น PCC หรือ Price Consumption Curve นะคะ นั่นคือเราจะ assume ให้ราคาของเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนแปลงและรายได้ไม่เปลี่ยนแปลง ท้ายที่สุดนักศึกษาก็สามารถได้เส้น PCC ออกมา จากเส้น PCC นะคะ นักศึกษาก็สามารถสร้างต่อเป็นเส้น individual demand curve ของสินค้า F ได้นะคะ จากข้างต้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อราคาสินค้า F เปลี่ยน ท้ายที่สุดเราจะได้เส้น PCC ของสินค้า F ออกมา และสามารถสร้างเป็น individual demand ของสินค้า F ออกมาได้นะคะ คราวนี้เราจะมาพิจารณาในกรณีย่อยที่ 2 ในกรณีที่รายได้ของผู้บริโภคเปลี่ยนนะคะว่าเมื่อรายได้ของผู้บริโภคเปลี่ยนจะทำให้เส้น demand ของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ถ้านะคะ assume ให้ราคาสินค้าทั้งสองชนิดไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือ PF และ PC ยังคงเท่าเดิม แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงในรายได้เกิดขึ้น ผลจากการเปลี่ยนแปลงของรายได้จะกระทบต่อเส้นอุปสงค์ของผู้บริโภคอย่างไรนะคะ ถ้าย้อนกลับไปดูในเนื้อหาบทที่แล้วหรือในวิชาไมโคร 2 นะคะ ถ้าเราให้แกนตั้งคือราคาอาหาร แกนนอนก็คือปริมาณอาหาร เส้นอุปสงค์อาหารสะท้อนด้วยเส้น D ตามรูปกราฟ เส้นอุปทานของอาหารสะท้อนด้วยเส้น S ตามรูปกราฟ ดุลยภาพเกิดขึ้นณจุดที่อุปสงค์เท่ากับอุปทานที่จุด E ถ้านะคะอาหารเป็น normal good และรายได้ของผู้บริโภคเพิ่มขึ้น เราทราบแล้วว่าถ้าอาหารเป็น normal good เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น จะส่งผลให้เส้นอุปสงค์ของผู้บริโภคเคลื่อนไปทางขวาหรือ demand shift ขวา จากเส้น D เป็นเส้น D prime ดุลยภาพใหม่จึงเกิดขึ้นณจุดที่ D prime ตัดกับเส้น S ที่จุด E prime ตามรูปกราฟนะคะ คราวนี้เราจะมาพิจารณาว่าทำไมนะคะเมื่อสินค้าเป็น normal good รายได้ของผู้บริโภคเพิ่ม demand จึงเคลื่อนไปทางขวาหรือ shift ขวา สมมุติให้นะคะมีสินค้า2ชนิดก็คืออาหารกับเสื้อผ้าเหมือนเดิม อาหารแทนด้วยสัญลักษณ์ F เสื้อผ้าแทนด้วยสัญลักษณ์ C Indifference curve ของผู้บริโภค สะท้อนตามเส้น IC U1 U2 U3 ตามรูปกราฟนะคะ ถ้าผู้บริโภคมีรายได้เท่ากับ 10 บาท ราคาอาหารเท่ากับ 1 บาท ราคาเสื้อผ้าเท่ากับ 2 บาท จากข้อมูลตรงนี้นักศึกษาสามารถสร้างเป็นเส้น Budget Line ของผู้บริโภคได้นะคะ โดยจุดตัดแกนตั้งก็จะมีค่าเท่ากับ 10 หารด้วย 2 เท่ากับ 5 และจุดตัดแกนนอนก็จะมีค่าเท่ากับ 10 หารด้วย PF ก็คือ 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ตามเส้นสีน้ำเงินตามรูปกราฟนะคะ เราจะพบว่า ในกรณีนี้ดุลยภาพของผู้บริโภคจะเกิดขึ้นณจุดที่เส้น indifference curve U1 สัมผัสกับเส้น budget line สีน้ำเงินตามรูปกราฟที่จุด A นะคะ ณ ดุลยภาพ A ผู้บริโภคบริโภคอาหารเท่ากับ 4 หน่วย และซื้อเสื้อผ้าเท่ากับ 3 หน่วย ถ้าต่อมาผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มจาก 10 เป็น 20 บาท โดยที่ราคาอาหารและราคาเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนแปลง ผลจากการที่ผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้น จะทำให้เส้น Budget Line shift ไปทางขวาถูกไหมคะ โดยจุดตัดแกนตั้งจะเปลี่ยนจาก 5 ไปเป็น 10 และจุดตัดแกนนอนจะเปลี่ยนจาก 10 เป็น 20 เราได้เส้น Budget Line ในกรณีที่ 2 ออกมา สะท้อนตามเส้นสีเขียวตามรูปกราฟ เมื่อเส้น Budget Line ของผู้บริโภคคือเส้นสีเขียวตามรูปกราฟ เราจะพบได้ว่าดุลยภาพของผู้บริโภคจะเกิดขึ้นณจุดที่เส้น Indifference Curve U2 สัมผัสกับเส้น Budget Line สีเขียวที่จุด B boy ตามรูปกราฟ นั่นคือ ณจุดดุลยภาพ B boy ผู้บริโภคบริโภคอาหารเท่ากับ 10 หน่วย และซื้อเสื้อผ้าเท่ากับ 5 หน่วยนะคะ ต่อมาถ้าผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ จาก 20 เป็น 30 โดยที่ราคาอาหารและราคาเสื้อผ้ายังคงเท่าเดิม เมื่อรายได้ของผู้บริโภคเพิ่มขึ้น เราจะพบว่า Budget Line ของผู้บริโภคก็จะชิปไปทางขวา เพราะจุดตัดแกนตั้งจะเปลี่ยนจาก 10 เป็น 15 และจุดตัดแกนนอนจะเปลี่ยนจาก 20 เป็น 30 นะคะ Budget Line ในกรณีที่ 3 จึงสะท้อนด้วยเส้นสีแดงตามรูปกราฟนะคะเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเส้น Budget Line นะคะ คือเส้นสีแดงตามรูปกราฟ ดุลยภาพของผู้บริโภคจะเกิดขึ้นณจุดที่เส้น Indifference Curve U3 สัมผัสกับเส้น Budget Line สีแดงที่จุด D dog ตามรูปกราฟ ณ จุดดุลยภาพ D dog นะคะ ผู้บริโภคบริโภคอาหารเท่ากับ 16 หน่วย และซื้อเสื้อผ้าเท่ากับ 7 หน่วย ถ้านักศึกษาลากเส้นผ่านจุด A จุด B และจุด D dog ตามเส้นสีเหลืองนะคะ เส้นเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้น Income Consumption Curve ซึ่งเราให้ย่อด้วยสัญลักษณ์ ICC เส้น Income Consumption Curve คืออะไรนะคะ เส้น Income Consumption Curve จะเป็นเส้นที่แสดงถึง ส่วนผสมของการบริโภคสินค้าทั้งสองชนิด เมื่อรายได้ของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ปัจจัยอื่นๆไม่เปลี่ยนแปลง ปัจจัยอื่นๆในที่นี้ที่เรากำลังพิจารณาก็คือ PF และ PC เท่าเดิมนะคะ จากเส้น ICC ที่เราได้นะคะ เราสร้างกราฟโดยครูให้แกนตั้งสะท้อนถึงราคาอาหาร และแกนนอนสะท้อนถึงปริมาณอุปสงค์อาหารณระดับสถานการณ์ต่างๆ ณ จุดดุลยภาพ A เราจะพบว่าผู้บริโภคมีรายได้เท่ากับ 10 บาท บริโภคอาหารเท่ากับเท่าไหร่คะ 4 หน่วย ราคาอาหารเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 บาท เราจะเอาราคาอาหาร 1 บาทกับปริมาณการบริโภคอาหาร 4 หน่วย มาสร้างนะคะในรูปกราฟข้างล่าง ราคาอาหาร 1 บาท อุปสงค์อาหารเท่ากับ 4 หน่วย ณ รายได้ 10 บาท เราจะได้เป็นจุด E ออกมาในรูปกราฟข้างล่าง ถ้าเราลากเส้นนะคะผ่านจุด E เส้นนี้ก็จะสะท้อนอุปสงค์ของผู้บริโภคที่มีต่อสินค้าอาหาร ถ้าเราพิจารณาต่อที่ดุลยภาพ B boy ณ ดุลยภาพ B boy เราจะพบว่ารายได้ของผู้บริโภคเพิ่มเป็น 20 แต่ราคาอาหารยังคงเท่ากับ 1 บาทเหมือนเดิม แต่ปริมาณการบริโภคอาหารของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นจาก 4 เป็น 10 หน่วยนะคะ ความสัมพันธ์ของราคากับปริมาณอาหาร ณ ระดับรายได้ 20 ก็จะสะท้อนที่จุด G ตามรูปกราฟข้างล่าง ถ้านักศึกษาลากเส้นผ่านจุด G นะคะ ให้สะท้อนด้วยเส้น D2 เราก็จะพบว่าเส้น D2 คือเส้นอุปสงค์ของสินค้าอาหาร ณ ระดับรายได้เท่ากับ 20 บาท พิจารณาต่อที่ดุลยภาพ D-Dog ณ ดุลยภาพ D-Dog เราพบว่าผู้บริโภคมีรายได้เท่ากับ 30 ราคาอาหารเท่ากับ 1 หน่วย ปริมาณการบริโภคอาหารเท่ากับ 16 หน่วย ราคาอาหาร 1 หน่วย อุปสงค์ของอาหารเท่ากับ 16 ผ่านจุด H นักศึกษาก็จะได้เส้น D3 ออกมา เส้น D3 ก็คือเส้นที่สะท้อนถึงอุปสงค์ของสินค้าอาหารของผู้บริโภคณระดับรายได้ 30 เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านะคะ อุปสงค์ของเส้น D1 ของผู้บริโภคเกิดขึ้นณระดับรายได้เท่ากับ 10 และอุปสงค์ของผู้บริโภค D2 เกิดขึ้นณระดับรายได้เท่ากับ 20 และอุปสงค์ D3 ของผู้บริโภคเกิดขึ้นเมื่อระดับรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 30 เราจึงเห็นได้ว่านะคะ เมื่อผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยที่ปัจจัยอื่นๆคงที่ ผลจากการที่รายได้เพิ่มขึ้นและสินค้านั้นเป็นสินค้าปกติ จะทำให้เส้นอุปสงค์ของผู้บริโภคเคลื่อนไปทางขวาหรือ demand curve ชิดขวานั่นเอง คราวนี้คำถามที่ตามมาคือเรารู้แล้วแหละว่าเมื่อมี normal good ก็จะต้องมี inferior good คำถามคือเส้น income consumption curve ของสินค้าที่เป็น normal good กับสินค้าที่เป็น inferior good นะคะ มีลักษณะเหมือนกันหรือไม่ ครูจะยกตัวอย่างนะคะ เปลี่ยนสินค้าเป็น 2 ชนิด ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ให้บะหมี่แทนด้วยสัญลักษณ์ N และสินค้าชนิดที่ 2 คือปลากระป๋อง ให้แทนด้วยสัญลักษณ์ F Indifference curve ของผู้บริโภคสะท้อนตามเส้น U1 U2 U3 ตามรูปกราฟ ถ้าณระดับรายได้ 10 นะคะ ราคาบะหมี่เท่ากับ 1 ราคาปลากระป๋องเท่ากับ 2 จากข้อมูลในส่วนตรงนี้เราสามารถสร้างเป็นเส้น budget line ได้ โดยจุดตัดแกนตั้งก็จะมีค่าเท่ากับ 5 และจุดตัดแกนนอนจะมีค่าเท่ากับ 10 ถูกไหมคะ กรณีที่ budget line ของผู้บริโภคสะท้อนตามเส้นสีน้ำเงินในรูปกราฟ เราจะเห็นได้ว่าดุลยภาพของผู้บริโภคจะเกิดขึ้นณจุดที่เส้น indifference curve U1 สัมผัสกับเส้น budget line สีน้ำเงินที่จุด A ตามรูปกราฟ ณ จุดดุลยภาพ A นะคะ ปริมาณการบริโภคบะหมี่เท่ากับ 5 หน่วย ปริมาณการบริโภคปลากระป๋องเท่ากับ FA หน่วย คราวนี้ FA ครูไม่ใส่ตัวเลขให้นะคะ ครูจะถามกลับกับนักศึกษาว่า FA มีค่าเท่าไหร่ FA นักศึกษาสามารถคำนวณได้โดยใช้เงื่อนไข constraint ตรงนี้นะคะ I เท่ากับ F คูณ PF บวกด้วย N คูณ PN นักศึกษารู้ N แล้วว่า N เท่ากับ 5 รู้ PN เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถย้ายข้างสมการแล้วหาค่า F ที่จุด A ได้ ลองทำดูนะคะว่า FA เท่ากับเท่าไหร่ กรณีที่2นะคะ ถ้าผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้นจาก 10 เป็น 20 โดยที่ราคาบะหมี่กับราคาปลากระป๋องยังคงเท่าเดิม เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น จุดตัดแกนตั้งและจุดตัดแกนนอนก็จะเปลี่ยนไปถูกไหมคะ จุดตัดแกนตั้งก็จะกลายเป็น 10 และจุดตัดแกนนอนก็จะกลายเป็น 20 นะคะ เส้น budget line คือเส้นนี้ตามรูปกราฟ เราจะเห็นได้ว่า เมื่อผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้น budget line shift ขวา ดุลยภาพใหม่ของผู้บริโภคจะเกิดขึ้นณจุดที่เส้น indifference curve U2 สัมผัสกับเส้น budget line ครูให้เป็นเส้น BL2 นะคะ ที่จุด B boy ตามรูปกราฟ ณ จุดดุลยภาพ B boy ปริมาณการบริโภคบะหมี่เท่ากับ 10 หน่วย และบริโภคปลากระป๋องเท่ากับ 5 หน่วย ต่อมาถ้าผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกนะคะเป็น 30 ราคาสินค้าทั้งสองชนิดยังคงเท่าเดิม ผลจากการที่ รายได้ของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นทำให้จุดตัดแกนตั้งและจุดตัดแกนนอนของเส้นงบประมาณเปลี่ยน โดยจุดตัดแกนตั้งจะอยู่ที่ 15 และจุดตัดแกนนอนจะอยู่ที่ 30 Budget Line เปลี่ยนจากเส้น BL2 เป็นเส้น BL3 ตามรูปกราฟนะคะ ครูให้เส้นนี้ สะท้อนด้วยเส้นงบประมาณ BL3 นะคะ เมื่อเส้นงบประมาณคือเส้น BL3 เราจะพบว่าดุลยภาพของผู้บริโภคเปลี่ยนนะคะ มาอยู่ที่จุดที่เส้น indifference curve U3 สัมผัสกับเส้น budget line BL3 ที่จุด C cat ตามรูปกราฟ ณ จุดดุลยภาพ C ผู้บริโภคบริโภคบะหมี่เท่ากับ NC และซื้อปลากระป๋องเท่ากับ FC ถ้านักศึกษาลากเส้น เชื่อมจุด A จุด B และจุด C เข้าด้วยกัน เส้นเส้นนี้ก็จะสะท้อนถึงเส้น Income Consumption Curve ของผู้บริโภคนะคะ คราวนี้เราจะพิจารณาต่อว่าระหว่างจุด A และจุด B การเปลี่ยนจุดดุลยภาพจากจุด A ไปยังจุด B เราจะพบว่าเกิดจากการที่ผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้นจาก 10 เป็น 20 เมื่อรายได้เพิ่มขึ้นจาก 10 เป็น 20 ผู้บริโภคบริโภคบะหมี่เพิ่มขึ้นจาก 5 เป็น 10 และบริโภคปลากระป๋องเพิ่มขึ้นจาก FA เป็น 5 เพราะฉะนั้นเมื่อรายได้เพิ่ม บริโภคบะหมี่เพิ่ม บะหมี่จึงเป็น normal good และ เมื่อรายได้เพิ่มจาก 10 เป็น 20 บริโภคปลากระป๋องเพิ่มจาก FA เป็น 5 FA จึงเป็นสินค้าปกติ